สวัสดีค่ะ จากช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ ตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ เราจะ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในพื้นที่นะคะ ผ้าทอมือทุกชนิดในจังหวัดสุโขทัยนะคะ วันนี้เราจะมาเสนอซิ่นราคาถูกๆนะคะ อันนี้เป็นซิ่นมุกชไม้นะคะ ซิ่นมุกชไม้ลายชไม้นะคะ จะเป็นลายเล็กๆนะคะ เป็นลายเล็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าซิ่นมุกลายชไม้นะคะ ต่อด้วยเชิงแดงค่ะ อันนี้จะมีผืนเดียวนะคะ ราคา 1,650 นะคะ ต่อด้วย หัวแดงนะคะ หัวซิ่นสีแดงนะคะ ผืนนี้สวยนะคะ เวลาถ่ายรูปออกมานี่ขึ้นมากเลยนะคะ ใส่กับเสื้อสีขาวหรือสีแดงก็ได้นะคะ ซิ่นมุกลายชไม้นะคะ 1,650 นะคะ สีเขียวออกเข้มๆหน่อยนึงนะคะ ผืนถัดไปวันนี้เราจะมาเสนอ 10 ผืนนะคะ อันนี้เป็นซิ่นเข็นหัดเสี้ยวนะคะ ซิ่นเข็นหัดเสี้ยวสีแดงนะคะ ลายเข็นนะคะ ลายเข็นนี่เกิดจากการบิดเส้นด้าย 2 สี 2 เส้น รวมกันให้เป็นเส้นเดียวแล้วทอนะคะ ลายผ้าก็จะออกเป็นลายเข็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อผ้าจะเป็นลายคล้ายๆหางกระรอกนะคะ จะมีเสน่ห์ตรงนี้นะคะ ลายผ้านะคะ ตัวนี้จะต่อด้วยจกสีแดงนะคะ ซิ่นสีแดงนะคะ ต่อด้วย หัวซิ่นสีแดงนะคะ ราคา 1,650 เท่ากันนะคะ ยังไม่ได้ปูกาวค่ะ อันนี้จะเป็นซิ่นมุกนะคะ ซิ่นมุก ทำไมเรียกซิ่นมุกนะคะ ซิ่นมุกคือซิ่นที่ยกดอกที่ทอมือยกดอกแล้วลูกกลมๆอย่างนี้ค่ะ จะเป็นเขาเรียกว่าซิ่นมุกนะคะ ซิ่นมุกจะดังในจังหวัดสุโขทัยนะคะ ซิ่นลายมุกนะคะ เหมือนไข่มุกนะคะ ตัวนี้จะเป็นยกดอกสีทองนะคะ ทองอ่อนๆ แล้วเชิงก็จะเป็นออกแดงๆทองๆนะคะ เข้ากันได้ดีนะคะ ทอมือนะคะ ทอมือทั้งผืนนะคะ ข้อดีของงานทอมือคือเนื้อผ้าจะแน่นนะคะ ซักทนทานต่อการซักมากเลย นะคะ เนื้อผ้าจะแน่น ดอกเป็นดอกเห็นชัดเจน ดอกกลมๆ ลายจะชัดเจนไม่ดอกเบลอๆนะคะ จะมี ผ้าทอจากโรงงานจะไม่ได้กลมๆแบบนี้นะคะ ดอกมันจะใหญ่นะคะ อันนี้เราทอมือ เพราะฉะนั้นงานทอมือมันจะเป็นลายเส้นที่ชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นงาน ตีนจกนะคะ ตีนจกนี่ก็ทอมือนะคะ แต่ไม่ใช่งานทำมือล้วงลายนะคะ ก็จะเป็นงานทอมือนะคะ เป็นการ เขาเรียกว่าเก็บฟืมนะคะ เก็บเขาให้เป็นดอกเป็นลายดอกนะคะ ตัวนี้ก็จะ 1,650 เหมือนกันนะคะ สวยๆค่ะ 1,650 นะคะ ตอนนี้เป็นลายมุกเหมือนกันนะคะแต่เป็นสีพื้นเป็นลายมุกยกดอกเหมือนเมื่อกี้นะคะแต่ว่าเป็นการ ทอสีกะปิยกดอกสีกะปิลายก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อด้วยเชิงตีนจกลายกะปิเหมือนกันนะคะ สวยๆนะคะมีผืนเดียวคลิปนี้มีผืนเดียวราคา 1,650 เหมือนกันนะคะ 1,650 ค่ะ ผืนนี้จะยาวหน่อยนะคะ สวยนะคะ ต่อไปเป็นผ้ามุกสีแดงนะคะผ้ามุกเหมือนกันมุกดอกกลมๆนะคะลายใหญ่ๆดอกกลมต่อด้วยเชิงตีนจกนะคะทอยกดอก ค่ะ งานทอมือเหมือนกันทุกผืนนะคะ ซิ่นมุกสุโขทัยนะคะตัวนี้ค่ะ สีแดงแดงสดใสค่ะ สีแดงสดใสนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ 1,650 นะคะจองก่อนได้ก่อนนะคะมีผืนเดียวนะคะ 1,650 ค่ะ ต่อไปเป็นซิ่นเข็นนะคะ ซิ่นเข็น จกสีน้ำตาลอมกะปินะคะ แล้วก็ตัวซิ่นสีน้ำตาลลายเข็นนะคะงานเข็นมือนะคะลายผ้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซิ่นเข็นนะคะ ซิ่นเข็นจะมีเสน่ห์ตรงที่ลายผ้าเป็นเนื้อในเนื้อผ้าเลยนะคะ กรรมวิธีการทอก็ต่างจากซิ่นยกมุกนะคะหรือซิ่นมุกนะคะซิ่นเข็นก็คือ การบิดเส้นด้ายนะคะเวลาทอมันก็จะเป็นลายฝังไปในเนื้อผ้าเลยนะคะสีสวยนะคะซิ่นมุกราคา 1,650 เหมือนกันนะคะ 1,650 ต่อมาจะเป็นสีม่วงนะคะท่านใดที่ชอบสีม่วงนะคะตัวนี้ก็เป็นซิ่นเข็นเหมือนกันนะคะซิ่นเข็นนะคะนี่ค่ะสีอมม่วงนะคะ ลายอมม่วงค่ะ มันเป็นลายที่คล้ายๆหางกระรอกนะคะเพราะว่าเราเข็นมือนะคะเราเข็นเส้นด้าย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อด้วยเชิงตีนจกสีเดียวกันนะคะ เอาอมม่วงสีเดียวกันนะคะท่านใดชอบสีม่วงผืนนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซิ่นตีนจกหาดเสี้ยวนะคะ นิยม ต่อหัวซิ่นสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะ 1,650 เหมือนกันนะคะ ต่อไปจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะสีฟ้าน้ำทะเลฟ้าเข้มค่ะ ฟ้าเข้มนะคะ นี่นะคะเชิงตีนจกก็จะเป็น ลายเดียวกับตัวผ้านะคะเป็นซิ่นเข็นเหมือนกันนะคะซิ่นเข็นลายเข็นก็จะออกเป็นลายหางกระรอกแบบนี้นะคะ สีสวย ซิ่นเข็นมีเสน่ห์ตรงที่ว่าลายผ้านี่แหละค่ะ ฝังไปในเนื้อผ้าในตัวซิ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สีฟ้าน้ำทะเลหรือฟ้าเข้มนะคะ ต่อด้วยหัวซิ่นสีแดงนะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ 1,650 นะคะ จับจองกันมาได้ใต้คลิปหรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ ต่อไปสี ฟ้าอมเทานกพิราบนะคะ สีหลังนกพิราบเลยค่ะ นี่นะคะ ฟ้าอมเทา อันนี้เป็นลายตะล้อนะคะ ไม่ใช่ลายเข็น เพราะฉะนั้นลายผ้านี้ก็จะเป็นลายเรียบๆ ลายตะล้อของหาดเสี้ยวนะคะ เป็นสีฟ้าอมเทานะคะ สีฟ้าอมเทา เชิงก็จะเรียบๆนะคะ อมม่วงอมเทา นะคะ สีเดียวกัน 1,650 เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นหัวซิ่นสีขาว สวยงามค่ะ นะคะ 1,650 นะคะ ต่อไปเป็นซิ่นลายตะว้าหาดเสี้ยวเหมือนกันนะคะ เป็นซิ่นทอท้องถิ่นนะคะ ลายซิ่นเป็นลายตะว้าสีครีมหรือสีงาช้าง นะคะ ต่อด้วยเชิงแดง สวยๆค่ะ เชิงแดงสวยๆ เนื้อผ้าแน่นนะคะ ผ้าทอมือเนี่ยเนื้อผ้าแน่น สวยๆนะคะ ลายเอกลักษณ์ค่ะ ประมาณนี้นะคะ 1,650 เหมือนกันนะคะ เชิงสวยค่ะ 1,650 ค่ะ ผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้ายเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ สีเหลืองดาวเรืองเลยค่ะ เหลืองดาวเรืองเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ท่านใดชอบสีเหลืองนะคะ เป็นซิ่นลายเข็นนะคะ แต่อันนี้จะไม่ค่อยออกลายเท่าไหร่ ลายเข็นเหมือนกันนะคะ เหลืองเข้มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ 1,650 นะคะ ทักทายกันมานะคะ